อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ พบกับคุณครูมุสลิมีนเจ๊หลงนะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ Good morning, my student. This is English class. Now we are going to study about how to read Q to T นะครับวันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านกันต่อนะครับ Q นะครับถึง T นะครับ C ตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว if you ready, let's go. อ่า the first one นะครับ ตัว Q นะครับ Q เวลาออกเสียงนะครับ จะออกเป็นขวขวนะครับ คอวนะครับขวคำแรกนะครับ อ่านว่าขวขว queen ขวขว queen. Next ขวขว queen คำเดียวกันนะครับ ข้างบนกับข้างล่างนะครับ the same word นะครับคำเดียวกัน ต่อไปขวขว question ขวขว question นะครับอ่ะต่อไปตัว R นะครับ ตัว R ออกเสียง r r นะครับ เหมือนรอเรือนะครับ เหมือนรอเรือ r r ring r r ring นะครับ ต่อไป r r rabbit r r rabbit อ่าต่อไป r r rain r r rain อ่า next ตัว S นะครับ ตัว S ออกเสียงเหมือนสอเสือในภาษาไทยนะครับ S สอเสือนะครับ S สอเสือนะครับจำไว้นะครับคำแรกนะครับ S S sun S S sun. Next S S snake S S snake. Next ตัวถัดไปนะครับ S S snail S S snail อ่าต่อไปนะครับตัว T นะครับ T T train อ่า T T top ตัว T ออกเสียงเหมือนทอทหารนะครับในภาษาไทยนะครับ T T top T T top ต่อไปนะครับข้างล่างนะครับ T T tent T T tent อ่าต่อไป T T top T T top อ่าโอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอ่าสี่ตัวอักษรนะครับของในวันนี้นะครับ ก็น้องๆอย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างน้อยนะครับสามเที่ยวนะครับ three times นะครับ to practice how to read this letter อ่าโอเคนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ See you again U to Z นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะครับ อีกทีนะครับ ตัว U ถึงตัว Z นะครับสำหรับวันนี้ก็ bye.